รับคนละ200เป็นค่าขนมนะครับ เป็นค่าขนม ขอ100นี้ ขอ100ได้ไหม แบ่งกัน100ได้ไหม ไม่ได้เหรอ
น้องขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ
สวัสดีครับ หยิบถือดิลูกนี่ ไหนมานี่มานี่ เอานมไปเอาถือนมดีๆลูกถือนมดีๆ เอา
น้อง
เข้าร่วมรัฐบาลไหมลูก
น้องไปไหนอะลูก
น้องไปไหนเข้าร่วมรัฐบาลไหมลูก
เขาร่วมไหม
เข้าร่วมรัฐบาลไหม
เขาร่วมรัฐบาลไหมไม่เอา
เข้าร่วมไหมเข้าร่วมไหมไม่เอาอ่ะทำไมอ่ะเรามีโครงการคนละครึ่งนะลูก
เอาไหมคนละครึ่งเอาไหม
เนี่ยเรามีโครงการคนละครึ่งเนี่ยเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
คนละครึ่งเอาเหรอคนละครึ่งนะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะ
เอา น้องเอาไหมคนละ
เอาไหม
ครึ่งเอาไหม
เอาคนละครึ่งไหมเอาเหรออ่ะงั้นหนูเอาไปใบหนึ่ง
เอาเหรอ อ้าว
ลุงเอามาใบหนึ่งคนละครึ่ง
ให้ไหมให้ไหม
ให้ด้วยให้ด้วยโอ้ยใจดีจัง
ให้ด้วยโอ้ยใจดีจังวะ
ใจดีจังเลย
<laughs> ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ใจดีจังขอบคุณครับสวยๆลูก
ขอบคุณ